สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้นะคะพี่ก็จะมารีวิวแกะกล่องของเล่นกัน และของเล่นที่เราได้มาวันนี้ก็คือ เป็นกระปุกออมสินเวอร์ชั่นสัตว์ประหลาดหรือว่าเจ้ามอนสเตอร์นั่นเองนะคะ กระปุกออมสินอันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กที่อายุมากกว่า 3 ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ ถ้าอายุต่ำกว่านั้นก็จะเล่นไม่ได้นะจ๊ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าเราจะมาดูกันข้างในว่า เอ๊ะ หน้าตามันดูน่ากลัวจังเลยเจ้าสัตว์ประหลาดอันนี้เนี่ย แล้วมันจะเป็นกระปุกออมสินยังไงนะ ด้านหลังแล้วเนี่ยมันก็จะเขียนว่า Light and Sound หรือว่าแสงและเสียงนั่นเองนะคะ คือมันจะมีทั้งแสงและเสียงเลย ก็คือเราต้อง อะไรเนี่ย อ๋อ บอกวิธีการใช้งาน อันนี้เราก็ต้องกดตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีหัวเจ้าสัตว์ประหลาดโผล่ออกมา แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยก็จะมาเขมือบ หยิบคว้าเอาเงินของเราเข้าไปเก็บไว้ในกระปุกออมสินนั่นเอง เอาเป็นว่ามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ไหนไหนไหนมีอะไรบ้าง ข้างในนะคะ นี่ไงหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็เป็นกล่องกระปุกออมสินเนาะ แล้วก็มีวิธีใช้ แต่ว่าเรามาลองทดสอบกันเองดีกว่า ในส่วนนี้ก็เป็นที่ใส่ถ่านนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาถ่านมาใส่ก่อนแป๊บนึง แล้วก็มีช่องตรงนี้น่าจะไว้เปิดเอาเหรียญออกจากกล่อง ด้านหน้ามีเป็นนี่มีลำโพงด้วย แล้วก็มีรูปไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้าเนาะ ด้านบนก็จะเป็นนี่คงเป็นตรงหลังคาที่เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะโผล่ออกมาแน่ๆเลย สัตว์ประหลาด เอ๊ะ กอดซิลล่าหน้าตาเหมือนกอดซิลล่าเดะเลย เดี๋ยวลองเอาเงิน เดี๋ยวเราไปใส่ถ่านก่อน นี่ไง ตอนนี้เราก็ใส่ถ่านกันแล้วนะคะ เราก็จะเอาเงินมาลองดู เอาเหรียญมาลองดูซิว่า เอ๊ะ พอใส่ถ่านแล้วเนี่ย ปุ๊บ จะเป็นยังไงนะ ลองดูก่อน วางไว้แบบนี้ อุ๊ย มันได้ยินเสียงไหมคะ เสียงมันมาแล้ว โอ้โห เสียงแอบน่ากลัวนะเนี่ย เหมือนว่าสัตว์ประหลาดมันจะโผล่มาเต็มที่แล้ว เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ทำไมมันมาแต่เสียงล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สงสัยมันอาจจะแบบหิวเงินไหม คือเงินแค่นี้มันไม่ออกมาหรอก มันต้องเงินมากกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะลองใส่เพิ่มลงไปดูนะคะ อย่าหมดหวัง เราก็ใส่ลงไปเรื่อยๆ มีอะไรเราก็ใส่ลงไปให้หมด ดูซิ มันมาแต่เสียงขู่เราได้ยังไงเนี่ย ต้องมาขโมยเงินฉันสิ เฮ้ย เจ้ามอนสเตอร์ เอ้า มันเงียบอ่ะ เดี๋ยว ลองดูก่อนนะ นี่ไงชมนะเจ้ามอนสเตอร์ โอ้ย น่ากลัวไหมเนี่ย คือแล้วทำไมมันไม่ทำงานอะคะ หรือว่ามันต้องเป็นเงินเนี่ยจะหมดกำมือแล้วนะ ไม่มีเสียงตอบรับ คือมาแต่เสียงจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันจะพังหรือเปล่าวะ ก็ไม่น่านะ เพราะว่าเขาส่งอันใหม่มาให้ใช่ไหม มันก็น่าจะปกติดี หรือว่าจะเป็นที่ฐาน เดี๋ยวลองเปลี่ยนฐานไหม อาจจะแบบแบตเตอรี่มันฐานมันอ่อนไปหรือเปล่า เพราะว่า ดูด้านบนแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติ มือมันก็ขยับได้นะ ทำไมถึงไม่ยอมออกมา เป็นที่อะไรนะ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนฐานดูดีกว่าไหม เปิดปิดใหม่ มันจะได้ไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เสียงมันมานะ แต่ว่า มันหลังคามันไม่เปิดอ่ะ มันเป็นที่อะไรนะ เราต้องมาหาทางแก้แล้ว เอ๊ะ แสงก็มาแล้ว เสียงก็มาแล้ว แต่เจ้าทำไมไม่ยอมเคลื่อนไหวสักที เจ้านอนขี้เกียจได้อย่างไร เจ้าสัตว์ประหลาดนี้ ไม่ได้เรื่องเลย สงสัยมันจะขี้เกียจทำงานนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางทีมงานเราก็ได้ไปเปลี่ยน <laughs> ฐานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันว่ามันเป็นที่ฐานจริงไหม นี่เลย ใส่ลงไปปุ๊บก็กด มาแล้ว มันมาแล้ว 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 นั่นไง มันขโมยเงินเราไปแล้วนะคะ สรุปว่าข้อสรุปเราก็คือมันเป็นที่ฐานอ่อนไป ถ้าฐานอ่อนไปมันก็จะทำงานไม่ครบวงจรเนาะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่จะเล่นของเล่นอะไรก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะว่าฐานที่เราใช้งานเนี่ยมันเหลือพลังงานอยู่เยอะแค่ไหน ต้องไปดูก่อน อันนี้ก็เปลี่ยนฐานก้อนใหม่เอี่ยมมาเลยนะคะ นี่ รอมัน ค่อยๆคืบคลานออกมาเก็บเงินเราไป อย่างนี้นี่เอง เจ๋งมากเลยเนาะ ก็เป็นกระปุกออมสินเวอร์ชันได ไม่ใช่ไดโนเสาร์สิค่ะ มันก็เป็นไดโนเสาร์ได้เนาะ สัตว์ประหลาด แล้วก็ก็อดซิลล่า แล้วก็เราก็แค่เพียงวางเงินลงไปนะคะ แล้วมันก็จะโผล่ออกมา โผล่ออกมาปุ๊บก็จะเขมือบกินเหรียญเราไปเลย แล้วแถมส่งเสียงคำรามน่ากลัวมากๆเลยด้วย ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบสไตล์นี้ พี่ก็ขอแนะนำกระปุกออมสินเป็นลายนี้ไปแล้วกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นธีมที่ น่าสนใจอันนึงเลยนะคะ แนวแบบจูราสสิกปาร์คมากๆเลย ไม่รู้ว่าน้องๆเคยดูกันหรือเปล่าเนี่ย ก็แค่วางเหรียญลงไปแบบนี้เนาะ แล้วมันก็จะเปิดตัวอย่างอลังการมากๆเลยนะคะ ดูสิ อลังการไหมล่ะ แถมน่ากลัวด้วย อุ้ย เท่านี้เองนะคะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แล้วก็ใช้งานง่ายมาก ใช้งานด้วยระบบแบตเตอรี่ แต่ก็อย่าลืมเราเวลาใช้แบตเตอรี่แล้วเนี่ย ใช้แบตเตอรี่ที่มันมีพลังงานดีๆด้วยนะ ไม่ใช่เอาอันเก่ามาใส่แบบพี่ก็อาจจะรู้สึกตัวเอง เอ๊ะ ทำไมฉันโง่จังเลย แล้วถ้าเกิดน้องจะเอาเหรียญออกก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่บิดตรงนี้ แล้วก็ เคาะเอาเหรียญออกมา ง่ายมากๆเลย สะดวกรวดเร็วทันใจ นี่ เจ๋งมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รีวิวแกะกล่องของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel เพื่อที่น้องๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆด้วยนะ ช่วยกันกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ มาพบกับรายการของเราในช่องนี้ได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ